สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวเป็นน็อตจากค่าย Cosmic นะครับ เป็นน็อตของ PP Super Wheel นะครับ Cosmic Racing Wheel นะครับ Design High Performance นะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับแพ็กเกจจะมาเป็นแบบนี้นะครับแพ็กเกจจะมาเป็น 2 ชั้นนะครับ จะเป็นกล่อง สไลด์ออกมาแบบนี้นะครับ ผมลองเปิดให้ดูนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย ก็เราก็สไลด์ตัวนี้ออกมาครับ ก็ด้านนอกเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดจาก ขอเปิดก่อนนะครับ ไม่แน่ใจนะ เปิดจากด้านไหน เปิดจากด้านนี้ครับ เปิดจากแบบนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น็อตของ Cosmic นี่ดีไซน์ออกมาพิเศษมากๆนะครับ สีหลักๆของเขาก็จะเป็นสีเรนโบว์ไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ จุดเด่นของเจ้าน็อตตัวนี้นะครับ มีสัญลักษณ์ Cosmic ตรงนี้ด้วย แล้วก็เป็นน็อตที่มี paper อิสระนะครับ paper อิสระนี่ก็คือ paper ตรงนี้นะครับ1ตัวกับ paper ที่อยู่ด้านในบ่าล้อนะครับ นี่1ตัว ตัวนี้คือพิเศษมากๆนะครับ ที่ Cosmic ออกแบบมาแบบนี้นะครับ ก็ช่วยในการยืดอายุการใช้งานของล้อนะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราขันน็อตล้อเข้าไปใช่ไหมครับ ตัว paper ตัวนี้ก็จะล็อกนะครับ ถ้าเป็นน็อตปกติเนาะ มันจะล็อกแน่น มันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ มันจะตายตัวเป็นน็อตหล่อแบบนี้ เวลาเราขันนะครับ ในบ่าล้อตรงนี้นะครับ มันจะกดเข้าไปในรูน็อตเนาะ พอขันเข้าไปเรื่อยๆ หรือว่าขันเข้าไปแรงๆนะครับ ตัวนี้มันก็จะเสียดสีกับ ล้อนะครับ หมุนเข้าหมุนออกเรื่อยๆนะครับ ตัวบ่าล้อก็อาจจะเบี้ยวได้นะครับ แล้วก็เวลาเราขันเข้าไปนะครับ องศาของบ่าล้อก็อาจจะเพี้ยนนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือมันเป็นอิสระนะครับ บ่าล้อตัวนี้ก็จะไม่ได้หมุนนะ พอเวลาเราขันตามเข้าไปก็คือ ตัว paper ตัวนี้ก็จะนิ่ง แล้วก็จะหมุนแค่น็อตด้านนอกนะครับ แล้วก็กดเข้าไป บ่าล้อก็จะไม่เสียด้วยนะครับ ก็ เป็นข้อดีนะครับของเจ้าน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย paper ด้านนอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำเนาะ แล้วก็ด้านในก็เป็นสีดำ รู้สึกว่าที่ผลิตออกมาจะมี paper สีม่วง สีน้ำเงิน สีแดงเนาะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามีสีทองด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ร้านที่มีเลยก็จะเป็น paper สีดำแบบนี้นะครับ จะถอดออกมาได้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะลองถอดออกมาให้ดูนะครับ paper นี่เป็นแบบนี้ พอเวลาเราขันนะครับ มันก็จะหมุนแค่นี้นะครับ แล้วก็เจ้า paper ตัวนี้ก็จะ ล็อกกับล้อนิ่งเลยเนาะ แบบนี้ครับ พอเราขันก็จะดันเข้าไปเลย โดยที่บ่าล้อไม่เสียด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับของเจ้าน็อตตัวนี้นะครับ ถ้าเราซื้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแพ็กเกจ 24 ตัวนะครับ ก็จะแถมตัวขัน paper เดี๋ยวผมเอามาให้ดูก่อน ตัวขัน paper สามารถขันออกได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบจุกตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ขันออกได้ปกติเลย นี่อาจจะแน่นมาหน่อยนะ ผมจะลองขันมือเดียวออกหรือเปล่า ออกอยู่ครับ นี่ครับ ไม่ได้ล็อกมาแน่นมากนะ ตัวนี้เป็น paper สีดำนะครับ ด้านในก็นี่จะมี O-ring มาให้ สามารถ ถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับ ก็คือเป็นจุกอุดตรงนี้นะครับ สำหรับกันน้ำเข้านะครับน็อตก็จะไม่เป็นสนิมด้วยนะครับ สามารถ ขันเข้าขันออกได้ง่ายๆด้วยมือเปล่าเลยนะครับ ก็พอเราอยากจะใส่นะครับ เราก็ขันเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ แบบนี้ หรือว่า ผมไม่แน่ใจว่า COSMIS จะขาย paper แยกหรือเปล่านะ แต่ เราสามารถ เลือกได้นะครับ paper นะครับมีหลายหลากสีนะ มีสีทอง สีแดง สีน้ำเงิน สีม่วงนะ แล้วก็สีดำแบบนี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งน็อตนะครับที่น่าใช้นะครับ ก็เป็นน็อตเบอร์ 17 ทั่วไปเลย เขาก็จะแถมบล็อกมาให้ด้วย บล็อกก็จะเป็นแบบนี้ครับ เบอร์ 17 ใส่เข้าไปแบบนี้ปึ๊บ ก็ขันล็อกนะครับ สวยงามนะครับน็อตตัวนี้ เป็นน็อตที่ แก้ปัญหาในเรื่องนี่น็อตไม่เป็นสนิมแน่นอนครับ มี paper สามารถ ถอดเข้าถอดออกได้ แล้วก็ป้องกันบ่าล้อด้วยนะครับ ใครที่จินตนาการไม่ออกนะครับสำหรับน็อตหล่อแบบนี้ เขาจะขันเข้าไปปุ๊บแล้วบ่าล้อตัวนี้ก็จะเสียดสีกับ บ่าน็อตก็จะเสียดสีกับบ่าล้อเลยเนาะมันจะเสียดสีเข้าเสียดสีออก ล้อบางตัวที่เป็นเนื้ออ่อนๆนะครับ สามารถเบี้ยวได้นะ บ่าล้อสามารถเบี้ยวได้ แต่ว่าเจ้าน็อตตัวนี้ก็คือ paper จะนิ่งล็อกอยู่ แล้วก็น็อตด้านนอกนะครับที่เป็นสี rainbow ก็จะดันเข้าไปปุ๊บแบบนี้เลย โดยที่ paper อยู่กับที่นะครับแค่ดันเข้าดันออกแค่นั้นเองก็คือจะช่วยป้องกันบ่าล้อได้ถือว่าดีครับตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่รักล้อนะ ต้องการให้ล้อใช้งานได้นานๆนะครับ แล้วก็ได้คุณภาพ ก็แนะนำนะครับสำหรับน็อต COSMIS นะครับใครที่สนใจนะครับทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับ อยากได้สีอะไรนะครับก็ add ไลน์มาได้นะครับเบอร์โทรนะครับ 0614798290 ครับแล้วก็เบอร์โทรสาขาสมุทรปราการนะครับ 0964036976 ครับกับ 0818688872 นะครับฝากด้วยนะครับ ทางร้านส.สมบูรณ์นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับทั้ง COSMIS แล้วก็ Lenso นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ